รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับแฟนๆ ผู้มีไหวพริบทั้งหลายครับ กับ Davinci เกมถอดรหัสครับ จากเมื่อวานนี้ที่คุณบิ๊กออกตัวว่าจะมาแก้แค้นให้กับเพื่อนสนิทอย่างคุณตินนา แต่ดูจากเมื่อวานแล้วไม่รู้ว่าเขาจะลงมาล้างแค้นหรือว่าถูกย้ำแค้นกันแน่ครับ วันนี้เรามาเอาใจช่วยคุณบิ๊กกันต่อเลยครับ
4,000ตรงกลาง กับรหัสภาพต่อไปนี้ที่มี2พยางค์ ไม่รู้ว่า ยาก หรือง่าย2พยางค์รหัสภาพมา แชมป์ครับ
สังหารครับ
ถูกต้อง
โอ้โห
เก่งมาก ภาพแรกเป็นภาพของหอยสังนะครับภาพที่สองคือภาพของนะฮะ นักแสดงเกาหลีที่เขาไปเกณฑ์ทหารกันใช่ไหม นะเป็นทหารแต่ว่าภาพสุดท้ายบอกว่าไม่เอาทอ ก็เลยเหลือแค่หาร ก็เป็น สังหาร นี่คุณจะสังหารเขาแล้วเหรอคุณกลับไปที่ 14,000 ครับ รอบที่แล้ว จบที่ 8,000 รอบนี้เลยขอกำไรนิดนึงนี้ แต่ก็ไม่แน่เพราะคุณบิ๊กคุณยังเหลืออีก
ครับ
2,000 ยังโชคดีที่คุณอยู่เขาตอบได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะเลือกเล่น 1,000 หรือคุณจะหมดหน้าตักเลย
2,000
เหมือนตามรอยเพื่อนเลย
ให้โอกาสเขานิดนึงให้โอกาสเขาคิดเอง
เหมือนตามรอยเพื่อนเลยตอนนี้
ใช่แต่เพื่อนคุณเลือกที่จะเล่น1,000 เดียวนะ
ผมตามไม่สุดเลยผม1,000ครับผมเอา1,000เดียวขอยื้อไว้ก่อน
ตามรอยเผื่อจะไปเจอทางแยก
ผมขอ
นะเลี้ยวขวาเจอซาสี่อะไรอย่างเงี้ย
กลุ่มคุณนี่ เวลาไปกินข้าวนี่ออกคนเท่าไหร่วะ
อ่ะ 2,000 ตรงกลางครับ 2,000 ตรงกลาง โอ้ถ้าคุณอยู่ได้ไปนี่ก็เป็น 15,000 2 พยางค์ ตัดภาพครับ
3 2 1
หมดเวลา ทีมสตีลกอดอก สตีล ไม่มีใครตอบ แต่ว่าไม่มีใครรู้นะผมเองก็เพิ่งรู้ว่ามันมีการประกวดกันแบบนี้ด้วย ถ้าแบบนี้ถ้าเกิดเราดูกันเขาเรียกว่าอะไรนะพวกนั้นเขาคือโชว์หมาประกวดหมาใช่ไหม แต่นี่เขาประกวดหมู หมูอีกคำหนึ่งคือ กุลประกวดหรือโชว์ใช่ไหมฮะโชว์
ยากอะ
กุลนั่นเอง
ไปไม่ถึงไปไม่ถึง
เจอแต่คำยากๆไว้
นะ
อ๋อโชกุน
โชกุนนะครับไม่มีใครตอบ Davinci ขอคืน 2,000 ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าคุณบิ๊กก็ต้องหมดหน้าตักนะครับผมเพราะเหลืออยู่1,000 เดียวนะฮะธรรมดาอัตโนมัติแล้วมันคือ 2,000 แต่ว่าในเมื่อเหลือ1,000 เดียวก็ต้อง1,000 เดียว นะครับหมดหน้าตักเป็น 2,000 ตรงกลางครับ และถ้าคุณยูตอบได้เป็นแชมป์
ครับ
คุณจะได้เป็น แชมป์ที่เก็บเงินไปได้ 14,000 จากรอบนี้ แต่ ถ้าตอบไม่ได้ ก็ทำได้อย่างที่พูด เอาคืนมาอีก 2,000 เป็น 12,000 ใช่ไหมจะได้จบสวยๆ 70,000 แล้วด้วยนะครับผมถ้าเป็นแชมป์ในรอบนี้ถ้าได้ นะครับ
ดาวินชีครับ เหลือ1,000ใช่ไหมตอนนี้คุณบิ๊ก
หมดแล้วครับไม่เหลือแล้วตอนนี้หมดหน้าตักแล้ว
ไม่เหลือแล้วอ่ะ
ต้องควักเนื้อแล้ว
ถอนคืนได้ไหมแล้วให้เขากลับไปสักพัน
เฮ้ยเขาสู้อยู่แล้ว
สู้สู้
สู้ไหม
สู้ครับสู้ครับ
สู้ไหมไส้หมูจุกกรู
สู้ไป โอ้จะมาถอดรหัสอะไรตอนนี้
ครับผม
ปูมาซะยาวเลย
คุยกันยังถอดรหัสคุยอ่ะ
ที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อแค่นี้ ขอบคุณนะ อ่ะ เรามาดูกันครับว่าคุณบิ๊กต้องกลับบ้านตามรอยคุณตินาหรือเปล่า สองพยางค์ อีกแล้วครับ รหัสภาพมาครับ โอ้โหแชมป์ตอบว่า
กกหูครับ
กกหูกอกอกกกับหูถูกต้อง
และรหัสภาพนี้ภาพแรกก็คือภาพของไก่ และภาพที่2ก็คือภาพไก่เช่นกัน และภาพสุดท้ายก็คือภาพของใบหู เมื่อนำทั้ง3ภาพมารวมกัน จึงถอดรหัสเป็นกกหูนั่นเองครับ
และเขาทำได้อย่างที่พูดจริงๆครับรอบนี้ทำให้เขาจบสวยงามด้วยเงิน 72,000 บาทครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณบิ๊กด้วย แต่ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับผมที่กลับไป พร้อมกับหลินจือมินอ่ะหลินจือมินเชิญครับผมขอบคุณครับ ขนาดแบบว่ามายืนอยู่ตรงนี้ยังมีแบบว่าพี่เลี้ยงจำเป็นขึ้นมานะข้างๆเวทีโอ้ยอย่าลงเยอะอย่าลงเยอะทีละพันทีละ2,000แม่ ไม่มีใครช่วยเราเลยเราช่วยดูแลตัวเราเองต้องคิดเองทุกอย่างเองเนี่ย ดีกว่ามีคนอื่นมาคิดให้ไหม
สบายมากครับ
สบายมาก
สุดยอดไปเลยครับคุณยูสมแล้วแหละครับกับแชมป์สมัยที่ 6 ของเขา ช่วงหน้าเรามาดูกันครับว่าพี่อู๊ดจะส่งสตีลเลอร์มือดีมาปิดเกมคุณยูเลยหรือไม่ และอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เพราะรหัสลุ้นรถยนต์ของเรากำลังจะมาในเร็วๆนี้ ห้ามพลาดครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน มาจิคลีนไวเปอร์ไม้ม็อบพร้อมแผ่นทำความสะอาด สถานีบริการน้ำมันพีที
สมัยที่ 7 ใครจะมาเติมให้เขาอีกครับพี่อุ๊ดครับ
แต่ว่าคุณยูนี่ แม่คุณนี่เหนียวจริงเลย เอาตาปือตาโตตาเล็กตาน้อยมาเอาคนดีดคนง่วงมาคุณสามารถเอาชนะได้หมดเลย ผมจะเอาคนผอมไปสู้กับคุณ
เดี๋ยว
โอ้โห ผอมสุดนี่ก็ 80 โล
คุณพูดได้กว้างมากเลยนะ
พร้อมหรือยังครับคุณ สินแส แรนดอม
เบอร์16ครับผมเชิญครับ เชิญคุณบอยครับ สวัสดีครับคุณบอย ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ก็ช่วยกับน้องเปิดร้านเค้กอยู่ครับผมเบเกอรี่เบเกอรี่ครับผม
ร้าน เบเกอรี่
ครับผม
แล้วคุณบอยทำเองด้วยไหม
ช่วยน้องทำผมแผนกชิมครับ
ออกแผนกชิมนะครับผมพี่คุณบอกว่าอะไรนะส่งคนผอมมานี่ผอมที่สุดแล้วนะ
คุณบอยทำร้านเบเกอรี่ อย่างแบบเนี้ยอบกี่นาทีฮะ
5 นาทีก็พอแล้ว <laughs> มันบวมอยู่แล้ว
นะครับ พร้อมไหมครับคุณบอย
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะคุณยู
พร้อมครับ
ขอให้โชคดี อย่าไม่ล้านะ
สบายมากครับ
ถ้างั้นก็เริ่มเลยครับ เริ่มนะครับผมคนละ 10,000 และคนละ 2,000 ตรงกลางครับ รหัสภาพแรก2พยางค์ รหัสภาพมาครับ2พยางค์ครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวนะฮะ ดูดีๆ งง ทีมสตีลกอดอก สตีล ออมสินครับ
กังหันครับ
กังหันถูกต้อง อ้าว รับไปอีก 2,000 เป็น 4,000 ครับ ลิงกังนั่นเองนะฮะ กำลังหันอยู่ กังหัน ข้างหน้างงข้างหลังไม่งงแต่อู๊ดอะงง
งงเลย
<laughs>
ตอบกังหันโอ้โหสุดยอดเลยคุณนี่เก่งมากเลยพี่จับมือทีดิ
โอ้โห
เอาคนละคน โอ้ย ได้นะเราเนี่ย
มือไหนจับ
นี่ไงโอ้โหไอ้นี่ใส่กระเป๋ากลับบ้านเลย
นะ เขาอยู่ทีมเดียวกัน แต่เดี๋ยวเขาก็จะเป็นศัตรูกันพอเขาส่งลงมาปุ๊บเขาจะเป็นศัตรูกับพี่อุ๊ดทันที หยุดก่อนครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับเป็นเวลาของท่านผู้ชมเพราะว่าใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้ลุ้นรับรางวัล Mitsubishi Attrage นะฮะจะได้รู้ผลเนี่ยก็ใกล้เข้ามายิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นรหัสภาพอย่าลืมตอบให้ได้ถอดรหัสของเราให้ได้อย่างน้อยแค่5ภาพเท่านั้นเองคุณก็จะได้รับ รถ Mitsubishi Attrage ไปขับอย่างแน่นอน รหัสภาพต่อไปนี้ ไปดูกันเลยจ้า
และรหัสภาพลุ้นรถยนต์ Mitsubishi Attrage ในวันนี้มีทั้งหมด 2 ภาพครับ และคำตอบของภาพนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 พยางค์ครับ ถ้าใครถอดรหัสได้แล้ว รีบเข้าไปตอบใน Facebook Fanpage Davinci แล้วกดไลค์กดแชร์ก่อน 6 โมงเย็นของทุกวัน ตอบให้ถูกเพียง 5 รหัสภาพต่อเดือน ชื่อของคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรถคันนี้ทันทีครับ เอาละครับ ตอนนี้เราไปสนุกกับการแข่งขันกันต่อเลยครับ
4,000 ตรงกลางครับรหัสภาพต่อไปมี5พยางค์ มือที่โพเดียมตาที่จอรหัสภาพมาครับ5พยางค์ครับ กอดอกครับทีมสตีล สตีล เบอร์ 4
พีครับ
คุณพีตอบว่า
สารทุกข์สุขดิบ
สารทุกข์สุขดิบถูกต้อง รับไป 2,000 ครับคุณพี ภาพแรกสารเคมีสารผสมกับทุกข์กับสารทุกข์ ภาพที่ 3 คือไข่ที่สุก ภาพที่ 4 คือไข่ที่ดิบ นะฮะสารทุกข์ สุกดิบ ถูก steal ไปอีกแล้วเป็น 8,000 แล้วนะฮะที่ steal กันไป อย่าเครียดดิ แจกของดีกว่าแจกของ อย่างที่บอกนะครับผมว่าเราแจกกันตลอดจริงๆนะครับสำหรับ โทรศัพท์มือถือหัวเว่ย Mate 9 Pro นะครับผมซึ่งมีกล้อง Double Lens จาก Leica นะครับซึ่งเป็นเลนส์ Leica คู่แถมนะฮะยังมีระบบ Supro 960 ที่ทำให้ นะฮะประสิทธิภาพการใช้งานนั้นแม่นยำและเร็วขึ้น แน่นอน ท่องจนขึ้นใจ
ได้หรือยัง
ยังไม่ได้
<laughs>
แต่ท่านผู้ชมและผู้เข้าแข่งขันได้กันไปเยอะแล้ว
นี่เลยครับผม
นะฮะ เป็นของคุณแน่นอน กับรหัสภาพนี้ที่มี 3 พยางค์ แต่ถ้าพลาด คนดูครับผม รู้หน้าที่นะ ทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็หยุดแป๊บหนึ่ง20 วิก็รู้เรื่องแล้ว นะครับผมถ้าเขาตอบไม่ได้โอกาสนั้นเป็นของคุณทันที 3 พยางค์ รหัสภาพมา
โอ้โห คุณผู้ชมครับ พักความตื่นเต้นไว้สักครู่ แล้วช่วงหน้ากลับมาดูกันว่าของรางวัลชิ้นนี้จะตกไปอยู่ในมือของใคร ไม่แน่ว่ามันอาจจะตกเป็นของคุณผู้ชมทางบ้านก็ได้ครับ เตรียมตัวกันให้ดีๆ สนับสนุนโดยสุกี้ MK คูไลโพเบลสเปรย์ by โดนัท
3 พยางค์ รหัสภาพมา คุณบอยตอบว่า
สารถีครับ
สารถีถูกต้องหัวเว่ยเป็นของคุณครับ โอ้โห เขายิ้มแบบว่านะยิ้มแบบว่าภูมิใจมากแบบยิ้มอย่างมีความสุขนี่คือของขวัญวันเกิดด้วย
โอ้โห
นะครับผม
ขอให้เขาดูหน่อยได้ไหมฮะ
ไหวพริบของคุณเองไปเลย
ขอบคุณครับ
อาตบมือของพี่บอยพี่บอยถือเนี่ย เครื่องเนี่ย
ภาพแรกนะครับผมเป็นภาพของสีนะครับสีต่างๆภาพที่สองคือคุณหญิงรัฐานะฮะคือชื่อของเธอหญิงรัฐา
แพทย์หญิงเก่า
ศรีรัฐาสารถี รับไปเลยหัวเว่ยเมท9 Pro ครับคุณบอยครับ
เนี่ยเครื่องเนี้ยโทรหานายกได้
ทำไม
ครับ
นายกสมาคมตลกถั่วและ
อ๋อ
ถ้าอยากไปเล่นตลก
อะไรของเนี่ย เอากลับไปคุณโดนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รับไปเรียบร้อย น่าจะบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี นะ ได้ของรางวัลไปแล้วอันนี้ก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมแต่อย่าลืมว่าคุณยังมีของรางวัลที่ใหญ่กว่ารออยู่ เอาละ กลับมาที่เกมต่อ คุณยู
ครับ
ไม่ได้ของรางวัลไม่เป็นไร สะสมเงินไปเรื่อยๆอยู่ไปเดี๋ยวมันก็ต้องได้สักรางวัลหนึ่งน่ะ
หวังว่าเป็นอย่างนั้นครับ
ถูกต้องเพราะมันมีอีกหลายสมัยที่คุณต้อง ป้องกัน 4,000 ตรงกลาง กับรหัสภาพต่อไปนี้ครับที่มี2พยางค์ รหัสภาพครับ แชมป์ครับ
ล้ำลึกครับ
ถูกต้องครับผม ดูท่าทางคุณยูนี่แกจะเป็นคนชอบภาพเคลื่อนไหว นะฮะ แล้วก็ต้องคงชอบบอลเพราะว่าเสื้อของคุณก็เป็นเสื้อที่เกี่ยวกับฟุตบอลแน่นอน
แน่นอนครับ
นะครับ ลิเวอร์พูล
ถูกครับ
นะครับ และภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่นะครับผมเป็นภาพของการเล่นบอลที่มีการล้ำหน้าเห็นได้ชัด นะครับและภาพที่สองก็คือหลุม โพรงที่ลึกลงไปนะครับที่ดูแล้วเนี่ยลึกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นก็คือล้ำลึกนั่นเองกลับไป 4,000 เป็น 8,000 ครับ คุณบอยครับ
ครับ
คุณมีอยู่ 4,000 สู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ครับ
2,000 4,000 ตรงกลางครับ ตอนนี้คุณบอยบอกคุ้มไปแล้ว ได้หัวเว่ยแล้ว ส่วนคนนั้นเขาก็มีฝันอยู่ว่าเขาจะต้องไปถึง18สมัยแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ยังจบได้สวยนะครับแชมป์แต่คุณบอยครับ ยังไม่ต้องรีบกลับก็ได้ อยู่ที่คุณได้หัวเว่ยแล้วเครื่องหนึ่งจะอยู่จนมันได้อีกเครื่องหนึ่งก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร นะ อ่ะรหัสภาพนี้ครับมี2พยางค์ มาครับ 3 2 1น่าเสียดายมากเอาทีมสตีล กอดอก บางคนก็ยิ้มบางคนก็งงสตีล เบอร์13น้อง
เจเรมี่ครับ
เจเรมี่น่าให้มากน้องเอ้ย เอาตอบว่า
เตะมุมป่ะครับ
รับไป 2,000 นี่คนนี้เขาต้องบอกน้องเจเรมี่นี่ลูกศิษย์อู๊ด
นะ
น่าเล่นกันตลอด
เจเรมี่ แม่นบ่
แน่นแล้ว
เจเรมี่
เตะมุมนะภาพแรกเป็นภาพของ แมวใช่ไหม
แมว
ที่กำลังเตะหมาอยู่
เตะมา
นะฮะเท่มากเหมือนคาราเต้คิกเลย ไม่รู้ไปผสมภาพกันได้ยังไง
แม่งเตะตาเหลือกเลย
นะภาพที่สองเป็นภาพของมุมห้อง นะครับรวมกันสองพยางค์คือเตะมุมนั่นเอง น่าเสียดายก็ยังเป็นพยางค์ที่เกี่ยวกับบอลอยู่แต่มันไม่มีอะไรที่เป็นบอลที่มาบ่งบอกนะ ตอนนี้คุณบอยครับ
ครับผม
หมดหน้าตักนะครับ
ครับผม
หมดหน้าตักครับ 4,000 ตรงกลางมา แหมได้หัวเว่ยแล้วจะกลับบ้านเลย ส่วนคุณยูนี่หน้าก็เริ่มเซ็งรู้ตัวไงว่า โอ้หมด ว่าบอกว่าถ้าเกิดได้ไปสมัยนี้ก็ 8,000 อีกแล้ว เดี๋ยวต้องเล่นกำไรในสมัยหน้าอีกก็เดี๋ยวมาดูแต่อย่างน้อยก็ได้
ได้ครับ
พูดถูกใจยิ้มใหญ่ นะคุณบอยครับถ้าเกิดคุณได้คุณจะตีกลับมาเป็น 4,000 เท่ากัน และคุณก็มั่นใจได้เลยว่ายังไงเขาก็ลง 3,000 อยู่แล้ว
ครับ
แต่คุณก็ยังหายใจได้อีก2ครั้งแต่ ถ้าคุณได้นะถ้าไม่ได้ก็คือกลับบ้านสำหรับ รหัสภาพนี้3พยางค์ครับ มาครับ
เอาละครับคุณบอยกับความหวังสุดท้ายของเขา เขาจะสามารถตีเสมอกลับมาได้หรือไม่แต่วันนี้เวลาหมดลงซะก่อนพรุ่งนี้กลับมาให้กำลังใจพวกเขากันต่อครับและอย่าลืมเข้าไปตอบรหัสภาพลุ้นรถยนต์ได้ทาง Facebook Fanpage Davinci เกมถอดรหัสก่อน 6 โมงเย็นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ